อันนี้ก็เป็นแคดดี้นะครับมากับสุดที่รักเขา <laughs> อันนี้ สิ่งรถบรรทุกนะครับ <laughs> อยู่ฟาร์มไก่กรุงไทยนะครับนี่ โอเคครับ เรามาชม ไปเรื่อยๆครับ
ทางคืนด้วยนะ
อันนี้หลานกับลูกชายนะครับโอ้โหลูกชายเราทำไมตัวสูงขนาดนี้ครับ หล่อครับหล่อ อันนี้หลาน ชายมาด้วยครับวันนี้ อันนี้ก็กำลังมายืนอันนี้เมียช่างเอครับโอ้โหนี่สวยมากครับ นี่ช่างเอของเราครับ อันนี้ลูกสาวของเจ๊คนสวยนะครับอยู่สนามกอล์ฟ อันนี้ยังไม่มีแฟนนะครับชื่อน้องพริก อันนู้นแม่ไม่ห่วงครับ ใช่ไหมครับ ไม่ห่วงแต่พูดจอยอ่อยเลย โอเคครับผม กำลัง
รถพาหลงจะต่อยอ่ะ
ครับผมโอเคครับ